สวัสดีครับพบกับติงลี่เบสคาร์นะครับผมที่นี่รถบ้านมือเดียวครับผมสวยๆเลย มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมพามาดูรถในร้านเนาะกำลังวอร์มเครื่องเลยเห็นเห็นเนี่ยนี่สตาร์ทรถทุกคันเลยนะวันนี้ นี่ดูคันแรกดีกว่ามิตซูบิชิไททันครับผมปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะ อ่าผ่อน แปดพัน กว่าบาทคันนี้อ่าผ่อน แปดพัน กว่าบาท เอ๊ะ คันนี้คันนี้คันนี้พูดผิด เอ่อคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทโทษที เจ็ดพัน กว่าบาทคันนี้ มิตซูบิชิไททันผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทครับผมฐานเงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกรถเป็นเจ้าของได้เลยฟรีดาวน์ครับผมสวยๆเลยคันนี้นี่ดูหน้าเครื่องใหม่ๆเลยนะ โคตรสวยคันนี้เนี่ย เป็นไง อ่าคันต่อไปเลยนี่ มาสด้าสองปี สองพันสิบหกครับผมคันนี้ สวยๆแบบนี้นะใหม่ๆเลยไมล์แปดหมื่นเองคันนี้ไมล์แปดหมื่นสวยมากคันนี้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทครับผม ห้าพัน กว่าบาทฐานเงินเดือน หมื่นสองพัน เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์ครับผมฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทสวยๆเลยใครชอบเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่ มีกล้องหน้าด้วยนะโหโคตรสวยคันนี้ไมล์แปดหมื่นไมล์น้อยมากส่วนคันนี้ครับผมเป็น Honda ซี อาร์ วี คันนี้ Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด นะอ่าคันนี้ Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทครับผมตลอดอายุสัญญานะผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาสวยๆเลยเจ้าของฐานเงินเดือน หมื่นสองพัน นี่เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์ สวยมากเลย ภายในโคตรสวยอ่ะเบาะหนัง คันนี้โคตรสวยคันต่อไปดีกว่ามา คันนี้ครับผมยอดฮิตเลย Honda Civic เอฟ ซี ครับผมคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้เอ่อ เอ่อเอ้ยปีคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทครับผมอ่าผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทสวยๆแบบนี้ตลอดอายุสัญญาเลยนะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน เป็นเจ้าของคันนี้ได้ครับฟรีดาวน์ครับผมสวยมากคันนี้ โคตรสวยโคตรสวยดูดิ เดิมๆเลยนะสวยมากเลยคันต่อไป Toyota Yaris ครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า คันนี้เป็นตัว J นะ หนึ่งจุดสอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว J สวยมากเครื่องยนต์สวยมากดูเป็นไง คันนี้นะผ่อน เอ่อ ห้าพัน กว่าบาทคันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เงินเดือน หมื่นสองพัน เป็นเจ้าของได้เลยสวยมากสีขาวเดิมๆเลยนะเครื่องนิ่งๆเงียบๆอย่างนี้เลย ผ่อน ห้าพัน ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะฟรีประกันภัยด้วยภาษีพรบฟรีหมดเลย ใครอยากได้ยาริสประหยัดน้ำมันสวยมากคันนี้ Toyota Vios ครับผม Toyota Vios คันนี้สวยๆ ไมล์แสนเดียว ปี สองพันสิบสาม Gen สามครับผม สวยมากคันนี้ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เงินเดือน หมื่นสองพัน เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยภาษีพรบนะ สวยมากดูหน้าเครื่องเป็นไงอ่ะ นี่เลยคันต่อไป โอ้คันนี้แดงแจ๊ดเลยอะสีแดงจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนครับผมคันนี้เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ผ่อน แปดพัน กว่าบาทครับผมฐานเงินเดือน หมื่นหกพัน เป็นเจ้าของเงินเดือนได้เลย เงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปเป็นเจ้าของเงินเดือนโคตรสวยคันนี้โคตรใหม่เลยนะ นี่ดีกว่า อึดถึกทนต้องโตโยต้าอันติสครับผม คันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลย ปี สองพันสิบสอง โคตรสวยมือเดียวผู้หญิงใช้เจ้าของเดิม รถคันนี้เบาะหนังข้างในสวยมาก บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทครับผม ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยฐานเงินเดือน หมื่นสองพัน ฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีประกันภัยภาษีพรบต่างจังหวัดส่งให้ฟรีด้วยอ่า อันนี้ Honda Jazz ครับผม Honda Jazz ปี ศูนย์แปด นะเทคเปิดโลกเปลี่ยน โคตรสวยสีฟ้าเลย เครื่องนิ่งๆเลยนะ โอ้โห สวยมากเลยฝาเดิมๆเลยไหมคันนี้ เอ่อ ผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา ถ้าใครชอบก็มาเอาไปเลยฐานเงินเดือน หมื่นสองพัน นี่เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะ อ่า เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย สวยมาก โอ้โห ใหม่เลยอะเครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยอะ เป็นไง อันต่อไปดีกว่า Honda Civic ครับผม อันต่อไป Honda Civic เอฟ ซี ครับผม คันนี้ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด สวยมาก สีดำ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล ครับผม จะต่างกับตัวเมื่อกี้ อ่า ตัวเมื่อกี้เป็นตัว E ตัวนี้เป็นตัว อี แอล โคตรสวยคันนี้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดนะครับผม คันนี้ฐานเงินเดือน สองหมื่น เป็นเจ้าของได้เลย ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา สวยมาก เป็นไง วัยรุ่น วัยรุ่น เอฟ ซี สวยสวย อ่า อยากให้ดูกระบะอีกคันหนึ่งนะ คันเนี้ย บอกเลยว่าน่าใช้นะ ผมบอกเลย ไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน เอง กระบะ Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะ ตัวยกสูงแต่ง Wildtrak มาครับผมคันนี้ เป็นไง ดูหน้าเครื่องโคตรใหม่ หน้าเครื่องใหม่ๆ โอ้โห อันนี้เนี่ยผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะ ฐานเงินเดือน หมื่นห้าพัน เป็นเจ้าของได้เลยเนี่ย สวยๆมาก แล้วผมบอกเลยว่า Ford เป็นอีกรุ่นที่น่าใช้นะ Ford เป็นอีกรุ่นที่น่าใช้ ไมล์สามหมื่นก็สวยดู เป็นไง เนี่ย เป็นระบบโช้ค เป็นระบบโช้คดูเป็นไง ในร้านมีอีกมากมายนะ ถ้าใครอยากสนใจเนี่ย ที่จะทักเข้ามานะ ทักเข้ามาได้เลย ทักเข้ามาสอบถามไปเลย ที่นี่ออกรถ พันหนึ่งครับผม มาที่ร้านจองหนึ่งพันต่างจังหวัดจองสองพันครับผม ฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีประกันภัยภาษีพรบ ส่งฟรีต่างจังหวัดส่งฟรีทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกส่งหมดครับ ยกเว้นยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เฮียติงลี่จัดให้มาที่นี่ครับผม ติงลี่เบสคาร์สมุทรปราการที่เรารถบ้านมือเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจัดไป